สบายดีป่าลุงพอพอสองน้องมอสคือเก่าป่าลุงไง มื้อนี้ก็พ่อกบกม่วงคือเก่าป่าลุงไง มื้อนี้น้องมอสออกมาหม่วงสุกเขาเจ้า สุกแล้วเลยออกมาก็เลยบ่เห็นจักหมากเลยป่าลุงไง เลี้ยวหาเพิ่งตื่นบ่เห็นจักหมากเห็นแต่หมากม่วงดิบม่วงดิบก็เห็นหมากหนึ่งป่าลุง สิได้มากินอยู่บ่เนี่ย เขาเจ้าเมา ก่อนป่าลุงไงหมากม่วงสุก มันสุกแล้วป่าลุงไง หากบรอดคนเบิดแล้ว เดี๋ยวน้ำมันคอเลี้ยวหาก่อนมาลงไง มาสอกมาเอาห่วงซุกมากิน บ่ได้จักหมากเลยไปลงไง เดี๋ยวหาก่อน เด้เนาะ เห็นแต่หมากดิบมันไปลงไงว่าอยู่ไกลไปลงบ่เห็นดอก คอเลี้ยวหาก่อนมาลง เขาเจ้าว่าเขาเมาหลายเนี่ยเขาเจ้าว่าห่วงซุก บ่ได้กินซ้ำมาลงไง เบิดแล้วเดี๋ยวมา มาแต่เบิ่งเที่ยงเช้าห่วงดิบมากินสุกมาลงไง คันปลาไหวก็บ่ได้กิน ปลาไหวก็เขาเจ้ากินเบิด บ่ได้เผาเด้ คันเผาแค่นี้บ่ลงไง เอิ้นบอกเขาเจ้า พาไปลุงไปเบิ่งหงคือเก่าไปลุงไงมื้อนี้ ออกมานานในรอบ หลายหลายเดือนหลายอาทิตย์หลายอาทิตย์เนาะ ว่าน่ะก็ออกมาอยู่บ่ลงไง แม่งอีจันห้องบ่ลงไงยามหน้า เขาเจ้าก็สิลงให้ลงหน้าเลยสิตกกล้าแล้วบ่ลง อืม บักฮุงสุกเอาแพงไว้แม่นวัดแพงไว้หวานจะบ่ได้กินมันหล่นบ่ลงไงสุกแห้งมันหล่นถิ่มซ้ำ นี่ก็จะได้กินหมากนั่นแหละบ่ลง อืม ก็จะได้กินหมากเลย กอกเขาก็กกเนี่ยคิ้วเต็มอยู่หาออกก่อน กกเนี่ยคิ้ว ดึงออกบ่ได้ อืม อืม น้ำไก่ไปลุงไง ไก่กับป้าไว้อยู่หน้าจึงเบิดไปลุง บ่ได้เอาเข่าได้ ป้าไว้อยู่นา สูน้ำให้ไก่ก่อน อันนี้เป็นหัวสิงไข่เฮาบ่ลุงไง มาเบิ่งโกกปีกน้อยเฮาวางแม่น้ำมดออกมาวางนี่มาเบิ่งกัน สี่สี่ห้าหมากลุงไอ้มาตามเจียว บ่อยากฟิตปานใด ดีนี่ปะลุง สามหมาก <laughs> เป็นสามหมาก นี่แหละเทียงเฮาไปลงไงเบิ้งก็สิเบิ้งก็สิดอกมาหน้าแหละ สิดอกหันให้หน้าแหละไปลงไงฝนตกก็แห้ง เขาเจ้าก็สิลงตกกาตกมุ้งกันเลย เดี๋ยวเฮาสิไปเอาม่วงสุกกันอันนี้ไปลงไง น้องเยี่ยมไปหาหน่อไม้กับน้องมิวว่าสิมาลาดเพิ่นจักจักเพิ่นไปดอนใด หาหน่อไม้มาแกงแกงเที่ยงไปลงไง เดี๋ยวน้องมอสสิขึ้นเอาของป้าตกไปลงนี่พวก อยู่สูงก็ดอกหักบอกมองดีบ เอาให้เบิดไปลงไง อัดป้าไว้กับบลอด เมื่อรอดเขาเจ้าเขาเจ้ามาเอากับเบิด เขาต้องเอาก่อน เจ้าจังไดบ้านเนี่ยไปลงไงขึ้นบ่ ขึ้นกุ้งไม้ก็บ่อยากกิน บ่ได้ขึ้นแต่เหิงเลยป้าตกยังมีเด้อไปลงไงเอามาบ่มไว้ ถึง เบิ่งเนี่ยน้องมอสสิขึ้นครับไปลงไง ต่อไปลงไงป้าตัว น้องมอสขึ้นมาบูห้างบูแดงอยู่หลุมไปลงไง อ้ารถเต็มเบิดหัวพี่เจ้าเบิดไปลงไง มาหอดถึงแล้วมาหอดแล้ว ม่วงไปลง หมกม่วงดิบก็เอา เอาให้เมื่อยเบิดไปลงไงมือบ่มไว้ แตกนั้นตกลงนี่ มันอยู่แต่แถวปลายมันไปลงไงเขาเขาจะเอาบ่ได้มันแดงลายขนาด ซุกตัวนี้กำลังเหลืองลงไงทั้งพี่ซุกเรียบร้อย จนเน่าเรียบร้อยไปลงไง อยู่เทิงๆมันก็มีอยู่ไปลงไงเขาเจ้าเอาบ่ได้ มีแต่แต่หมาคำเฮิม งานนั้นจะสิไปจังไหนไปลงไง <laughs> ยังจะไปงานนั้นอีกบ่ลง ไม่ได้มาคำเฮิม เจ้าทั้งหัวเขาก็มีอยู่จ้ะ มันเหิมหมดแล้วไปลงไงมองเขาเขาเจ้ามาเจ้าตำมันนะเขาเจ้าไป กินไปแล้ว ผู้อยู่อยู่ท่านั้นก็เหิมไปลงไงเรื่องอะไร มัน จากไปลงเห็นหรือเปล่ามันไกล ทั้งงาผมก็ป้าตัวเหลืองหัวเหลืองเบิดไปลงไง มันจะชุกไปแล้ว มีแต่เอาเมื่อบ่มไว้ เบิ่งเดี๋ยวน้องมดไปงานนะก่อน สิไปจังไดบุแดงโคตรลายเลยไปลงไง กัดน้องมดคอแดงไปเลยนี่ มามาผู้เดียว บักม่วงเจ้างัวกินเบิดเราบ่จักทะลุมนะ ยันงัวกินเบิดอยู่บ่ลงไง เออ หมูแดงหลายหลายบ่ลง เต็มหมดแล้วตอนนี้ เบิ่งเนี่ยน้องมดไปงานนะก่อนบ่ลง ตุ่มมาหอดแล้วบ่ลงป๊าด โคตรว่าลายลีรอเลยหมูแดง กัดตรงมาตัวสิตกอกใหม่บ่ลงไง หมูแดงลายลีบ่ไหว ม่วงเอาตัววัดเห็นน้ำมาบ่ได้บ่ลงไง ได้บ่ค่อยลายปานใด หมูแดงลาย เหิมบ่แล้วบ่ลงไง ตกลงมาแตกแล้วก็มี สิสุกแล้ว ตกต้นนี้แตกเลยจะตกใส่หยัง โอ้ก้นเหลืองพอดีแซ่บ มันเหิมไปลงไง หมูแดงดกไม่หมูแดงลายไม่หมูแดงดก หมูแดงลายอีหลี ต้นนี้ก็เหิมแล้วเมื่อบ่มประมาณมื้ออื่นได้กินบ่ลงไง เอ้า ได้บ่หลายปานใดเพราะว่าแต่กี้ถ้ามันเลี้ยงบ่หลายน่าสิได้หลายอยู่บ่ลงไง ตัวนี้ก็บุดแดง เหิมหมดแล้ว เอามากินสมบ่ลงไงตัวนี้ โอ้หมูแดงโคตรลายเลยเรียกบ่ลายปานใดบ่ลง อยู่เทิงน่ะว่าลายอีหลีอีหลอ หมากสู้ก็บ่ได้ ทั้งงาพี่ลายอีหลีบ่ลงไงเฮ้ย ทั้งงาพี่ ทั้งลาย บ่ไหวบ่แดงเลยลงมาเบิ่งอีกซะก่อนบ่ลงไงบางเทื่อมีหมากต่ำมัน ป้าตั้งงานี่ดกอีหลีบ่ลงมีแต่บากเหลือง เออ นี่นะปลาลุงหมากนะ เหลืองแล้วก้นเหลืองแล้วอยากกินเด้ แต่ก็เอาบ่ได้ แต่มีบุกทุนน่ะได้ปลาลุงไง อันนี้บ่มีบุกทุน แต่ต่ำมันบ่ค่อยมีเพราะเขาจะออกมาเบิดแล้ว บ่มีเลยนะ <laughs> มีก็มีแต่ถ้าสูงมันบ่ลงเขาจะเอาบ่ได้ เบิดเรียบร้อย ลองเบิ่งก่อนเอาใหม่มี มีเสียเขาเจ้าผู้บ่ลงไงไม่กันโกเขามาโกเอา ตะกี้ก็พอมีดกดกตะกี้ แต่เดี๋ยวนี้เบิดแล้วบ่ได้ว่าเผา บ่ถึงป้าด โคตรไกลเลย ไก่ จะไก่เฮาไปใส่เบิดไปลงไอ้ไก่จะไก่น้องมอสไปใส่เบิด บ่เห็น น้องมอสก็สิได้เมื่อแล้วไปลงไอ้ฮอดนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสในเด้อปะลุงถ้าพอคลิปหน้าปะลุง สบายดี เห็นอยู่แล้วดิ สิเอาจากใดบาด ไปแล้ว